ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นผลงานของนักกีฬาไทยอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่สะใจกองเชียร์มากๆท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตซอลชายและฟุตซอลหญิงครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทีมฟุตซอลหญิงของเราเอาชนะเวียดนามเจ้าบ้านในนัดสุดท้ายสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็คว้าเหรียญทองไปได้วันนี้เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันฟุตซอลครับนั่นก็คือฟุตซอลชายทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในนัดตัดสินแชมป์ครับ ท่านผู้ชมในนัดนี้ต้องบอกว่า ถ้าผลออกมาเสมอเวียดนามจะคว้าแชมป์ทันทีจะคว้าเหรียญทองทันทีเนื่องจากมีประตูได้เสียมากกว่าทีมชาติไทยนะครับขณะที่ทีมชาติไทยเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องชนะเจ้าบ้านหรือทีมชาติเวียดนามครับ นัดนี้นะครับ เมื่อเริ่มขึ้นก็ต้องบอกว่ากองเชียร์เจ้าบ้านเข้ามาในสนามกันเยอะมากๆอย่างที่คาดกันไว้ครับคนเวียดนามใส่เสื้อสีแดงโบกธงเวียดนามตะโกนเชียร์เสียงดังกดดันนักกีฬาทีมชาติไทยเป็นอย่างมากครับ แต่ท่านผู้ชมสุดท้ายอย่างที่เราทราบกันดีนะครับทีมฟุตซอลทีมฟุตซอลไทยของเราก็โชว์ฟอร์มสยบกองเชียร์เจ้าภาพให้เงียบกริบไปเลยครับเราอัดเวียดนามไปนิ่มๆเลยสองประตูต่อศูนย์นะครับคว้าเหรียญทองไปได้อย่างสุดยอด พร้อมกับทำให้เจ้าถิ่นหรือเวียดนามเนี่ยจากที่ลุ้นเหรียญทองกลายไปเป็นแค่เหรียญทองแดงเท่านั้นครับ เกมนี้ทางกุนซือของทีมชาติไทยครับคาร์ลอสเซซ่าเนี่ยก็ส่ง ผู้เล่นชุดแรกเป็นอภิวัฒน์แจ่มเจริญรณชัยจูงวงสุขนะครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาคทาวุฒิหานคำพาและพีรพัฒน์แก้ววิไลครับ และก็ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเริ่มเกมมาแค่สองนาทีเท่านั้นครับทีมชาติไทยก็ยิงประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวเตะทีมชาติไทยนะครับ ยิงด้วยขวาเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมนาทีที่สิบนะครับทางพีรพัฒน์แก้ววิไลครับก็ได้บอลหน้ากอดหน้ากรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะกดยิงด้วยซ้ายเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครึ่งหลังต้องบอกว่าทีมชาติเวียดนามก็พยายามบุกนะก็พยายามสร้างสรรค์เกมที่จะ ทำประตูคืนให้ได้แต่ก็ไม่สามารถเจาะทีมชาติไทยได้นะครับโดยเฉพาะช่วงในไทยก็มีการเล่น power play ใส่ทีมชาติไทยด้วยแต่ปรากฏว่าทีมชาติไทยก็มีทั้งฝีมือและมีทั้งดวงครับวันนี้เราเอาชนะเจ้าบ้านไปสองประตูต่อศูนย์นิ่มๆเป็นสกอร์ที่ไม่มากไม่น้อยไปแต่สร้างความปวดร้าวให้กับกองเชียร์เวียดนามทั้งในสนามและก็ทั้งที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านเป็นล้านๆคนได้อย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วว่า กีฬาที่เกี่ยวกับฟุตบอลตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลชายหญิงฟุตบอลชายหญิงหรือแม้กระทั่ง e-sport อย่าง ฟีฟ่า นะครับ ฟีฟ่า ออนไลน์เนี่ยทีมไทยเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนาม ทุกชนิดเลย และเราคว้าเหรียญทองมาแล้ว สอง อันก็คือฟุตซอลชายกับฟุตซอลหญิง เป็นอะไรที่สะใจมากไปคว้าเหรียญทองในบ้านของเวียดนาม ต่อหน้ากองเชียร์ที่เข้ามาตะโกน พร้อมจะกดดันกองเชียร์ไทยนะครับ รวมถึงเขาก็หวังที่จะคว้าเหรียญทองที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ของการเป็นเจ้าภาพซีเกมของเขาด้วย เพราะฉะนั้นการคว้าแชมป์ของทีมฟุตซอลชายไทยในครั้งนี้ก็เป็นความสะใจของเราด้วยครับท่านผู้ชม รวมถึงจะเป็นผลบวกทางด้านจิตวิทยากับทีมชาติไทยที่จะทำการแข่งขันในประเภทอื่นที่เหลือโดยเฉพาะฟุตบอลชายกับฟุตบอลหญิงครับ ท่านผู้ชมครับการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ของทีมชาติไทยก็ทำให้เราคว้าแชมป์ฟุตซอลชายในซีเกมส์เนี่ยเป็นสมัยที่ห้าแล้ว หรือว่าต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีการบรรจุฟุตซอลเข้าร่วมการแข่งขันในซีเกมส์นับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนี่ย เราก็เป็นแชมป์หรือเป็นเจ้าของเหรียญทองได้ทุกครั้งนะครับและท่านผู้ชมอย่างที่บอกครับตอนนี้เหลืออีกสองเหรียญในกีฬาฟุตบอลก็คือฟุตบอลทั้งประเภทชายและหญิงที่ทีมช้างศึกของเรานะครับมีคิวที่ต้องชิงเหรียญทองกับเจ้าภาพเวียดนามนะครับถ้าเราคว้าได้อีกสองเหรียญทองที่เหลือจะเป็นการปิดจ็อบที่สมบูรณ์แบบและจะข่มขวัญเวียดนามไปอีกนานนะฮะแล้วเราจะประกาศความเป็นหนึ่งความเป็นราชาอาเซียนได้ ท่านผู้ชมไปดูทางด้านของเฮดโค้ชทีมชาติไทยครับคาร์ลอสเซซ่าเขาก็มาบอกอ่าได้กล่าวไว้ครับว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทุกคนเราเล่นเกมนี้เสมือนกับเป็นนัดชิงชนะเลิศดังนั้นผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับประสบการณ์ในเกมนี้ จากนี้ไปก็จะเป็นการเตรียมตัวสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต่อไป ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ทางโค้ชก็ยังบอกเพิ่มเติมครับว่า ต้องบอกว่าทุกวันนี้ฟุตซอลในระดับอาเซียนนั้นเท่ากันหมดแล้วทุกทีมสามารถชนะเสมอหรือแพ้กันได้ทั้งหมด สิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจคือการยกไทยเป็นเหมือนทีมที่ต้องกลัวในอาเซียนเพราะจากที่ที่ตัวเองมาเช่นในยุโรปหรืออเมริกาใต้นั้นทุกทีมจะมีความคิดว่าเขาสามารถจะเอาชนะกันได้ทั้งหมดนะครับไม่มีใครกลัวใครดังนั้นอยากให้อาเซียนเป็นแบบนั้นเช่นกัน ทางด้านดาวเตะทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมเจ้า เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับเขาก็ออกมากล่าวออกมาเปิดเผยครับว่า ประตูที่ทำได้นี้ก็ขอมอบให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทยที่คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดแม้ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยอาจจะเล่นไม่ได้ดีในทุกนัดครับแต่ก็สามารถทำได้สำเร็จตามเป้าหมายก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้อาเซียนไม่ใช่หมูให้เคี้ยวกันได้ง่ายๆอีกแล้วหลังจากนี้จะมีการเตรียมตัวเพื่อแข่งขันชิงแชมป์เอเชียต่อไป ทางด้านกัปตัน Champ Krissada วงแก้วครับก็ออกมาบอกครับว่าปัจจุบันฟุตซอลในอาเซียนมันย้อนกลับไปสมัยตอนที่ขึ้นมาเล่นใหม่ๆคือทุกทีมนั้นไม่ได้ห่างชั้นกันมากอีกแล้วครับแต่ละทีมก็มีการนำเอาโค้ชชาวต่างชาติเข้ามาพัฒนาฟุตซอลในบ้านตัวเองทำให้ทุกทีมนั้นพัฒนาขึ้นมาทันกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวตามธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันมาปกติครับ เราจะไปแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน โดยเฉพาะชาวอาเซียนที่เขาติดตามการแข่งขันฟุตซอลฟุตบอลและการแข่งขันในมหกรรมซีเกมส์ครับ เราไปดูในเพจอาเซียนฟุตบอลท่านผู้ชมครับ เขาก็โพสต์ผลการแข่งขันนะครับ Men's Futsal อ่า Full Time ก็เป็นทีมชาติไทยนั้น เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปสองประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นกันนะครับ ความเห็นในโพสต์นี้ท่านผู้ชมก็มีความเห็นหลายชาติมากนะครับ ทั้งในอาเซียนคนไทย คนเวียดนาม หรือคนชาติอื่นๆในอาเซียน รวมถึงคนชาติอื่นๆในเอเชียก็มีนะครับ น่าจะเป็นคนตีมอร์นะครับก็บอกบอกว่า เขาก็บอกว่ายินดีด้วยกับทีมชาติไทย แล้วก็บอกเพิ่มเติมว่าฟุตบอลชายซีเกมจะเป็นเวียดนามที่สามารถคว้าเหรียญทองได้จากติมอร์เลสเต แหม ทำนายกันไม่นึกถึงทีมชาติไทยนะครับว่าเรายอมหรือเปล่านะฮะ ต่อไปก็น่าจะเป็นความคิดเห็นของชาวอินเดียครับ เขาบอกว่า เวียดนามโชคร้าย แต่ว่าเล่นได้ดีมากๆเลย ความเห็นถัดไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชาติไหน คิดว่าน่าจะเป็นอินโดนีเซียครับ เขาก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย ขอแสดงความเคารพกับพวกคุณ แต่พวกคุณนั้นซื้อกรรมการเพื่อที่จะชนะในแมตช์นี้อย่างแน่นอน คนเวียดนามจะต้องกล่าวแบบนั้น ก็เป็นการจิกกัดชาวเวียดนามนะครับ ความเห็นถัดไปของชาวต่างชาติก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับฟุตซอลทีมชาติไทย ความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เขาก็มาบอกว่า คงต้องใช้เวลาอีกนานมากในการที่จะประสบความสำเร็จในกีฬาฟุตซอล ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย ความเห็นถัดไปครับ ดูจากชื่อก็น่าจะยังเป็นชาวเวียดนามอยู่ครับ เขาก็บอกว่า ผมมีโอกาสได้ดูการแข่งขันแมตช์ในวันนี้ด้วย ทีมชาติไทยนั้นเล่นได้ดีมากๆ กรรมการก็เป่าได้ยุติธรรมดี ผมเคยพูดเกี่ยวกับฟุตซอลมาก่อนแล้วว่าทีมชาติไทยนั้นคืออันดับหนึ่งในอาเซียนณตอนนี้ ทีมชาติเวียดนามของพวกเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ จากพวกคุณอีกมาก แหมก็เป็นความคิดเห็นดีๆของชาวเวียดนามที่นานๆจะเจอนะครับ ความเห็นถัดไปก็ยังเป็นของชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่า อ่า ฟุตซอลเวียดนามพ่ายแพ้แก่ทีมชาติไทย มันก็เป็นเรื่องปกติ มันเหมือนที่คุณกินข้าวอยู่ทุกๆวันนี่แหละ เราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจเลยเกี่ยวกับการพ่ายแพ้ในกีฬาฟุตซอล ในอีกด้านหนึ่ง มันก็มีภาพความสวยงามที่ทั้งสองทีมนั้นมีโอกาสได้ไปแข่งขันในฟุตซอลชิงแชมป์โลก เพราะฉะนั้นผลการแข่งขันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลไทยแลนด์ แอบเมนได้ดีมากนะฮะ ความเห็นถัดไปเป็นของอินโดนีเซียครับ เขาก็มาแสดงความยินดีครับว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย คุณเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งจากอินโดนีเซีย ความเห็นถัดไปยังเป็นของชาวเวียดนามอีกท่านนะครับ เพราะว่ามีชื่อใช้คำว่าเหงียนด้วยนะครับ เป็นชาวเวียดนามแน่นอนเขาก็บอกว่าฟุตซอลไทยนั้นเป็นอะไรที่ทีมอื่นๆที่เหลือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเฝ้าดูและเรียนรู้จากพวกเขา ขอแสดงความยินดี ความเห็นถัดไปก็ยังเป็นของชาวเวียดนามครับเขาก็มาบอกสั้นๆว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ ความเห็นถัดไปก็น่าจะเป็นของสาวชาวอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทยด้วย และความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามครับเขาก็มาบอกครับว่า ผมนั้นแสดงความเคารพกับประเทศไทยจริงๆ พวกเขามีความแข็งแกร่งมากเกินไปในกีฬาชนิดนี้ ความเห็นถัดไปครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่า ทีมชาติไทยนั้นถือว่าแข็งแกร่งมากจริงๆในกีฬาฟุตซอลขอแสดงความยินดีด้วยจากประเทศอินโดนีเซีย ความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามอีกท่านเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยคุณคืออันดับที่หนึ่งและทีมที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความเห็นถัดไปครับเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับเขาก็มาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทยสำหรับการคว้าเหรียญทอง ผมคิดว่าอินโดนีเซียและทีมชาติไทยในกีฬาฟุตซอลตอนนี้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วเพียงแต่ว่าเรานั้นโชคร้ายแค่นั้นเอง จากคอมเมนต์นี้ครับก็มีคนไทยมาตอบกลับด้วยครับมีคนไทยบอกว่าใช่ ผมคิดว่าอินโดนีเซียนั้นดีกว่าเวียดนามแล้วจากสามแมตช์ครั้งหลังสุดอินโดนีเซียพบกับทีมชาติไทยผลการแข่งขันนั้นมีความใกล้เคียงกันมากเราไม่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อีกครับว่าเห็นด้วยประมาณนี้นะครับ ความเห็นถัดไปของชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่า ทีมฟุตซอลไทยนั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าทีมชาติเวียดนามอยู่เสมอ พวกเรารู้เรื่องนั้นและก็ขอแสดงความเคารพกับประเทศไทยและแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยจากประเทศเวียดนาม จริงๆก็ยังมีคอมเมนต์ดีๆของคนไทยที่ไปคอมเมนต์อยู่ด้วยนะครับจริงๆคอมเมนต์อย่างที่เรารู้กันว่าคนอาเซียนส่วนหนึ่งก็จะชอบมาแขวะกันมามาทับถมกันเวลาที่ผลการแข่งขันออกมาแต่ว่าจริงๆก็ยังมีด้านดีอีกเยอะมีคนที่มาแสดงเหตุผลหรือเขาเรียกว่าให้กำลังใจกันเยอะนะฮะอย่างมีคอมเมนต์คนไทยบางคนก็มาบอกว่า ทั้งเวียดนามและอินโดนีเซียนั้นต่างก็อยู่ในเส้นทางที่กำลังจะเติบโตในฟุตซอลระดับเอเชียก็ขอแสดงความเคารพทีมต่างๆจากประเทศไทย แอดมินอ่านอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าเราให้กำลังใจกันหรือเคารพซึ่งกันและกันก็น่าจะช่วยกันพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะครับ ความเห็นถัดไปครับน่าจะเป็นของชาวกัมพูชาเขามาบอกว่า ประเทศไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดขอแสดงความยินดีด้วย ความเห็นถัดไปของชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งครับไม่รู้ว่ามาชมหรือว่ามาแขวะนะครับเขาก็บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทยผู้รักษาประตูของคุณนั้นสุดยอดมากๆเลย ความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่า ประเทศไทยนั้นมีความแข็งแกร่งมากเกินไปในเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล ขอแสดงความยินดีด้วยทีมชาติไทย ความเห็นถัดไปก็เป็นของชาวเวียดนามนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดในกีฬาฟุตซอลนะตอนนี้ ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ในเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับเขาก็ยังโพสต์ตารางผลของการแข่งขันทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไหนอยู่ในลำดับไหนหลังจากผลการแข่งขันครบทุกนัดแล้ว ทีมชาติไทยก็อยู่อันดับหนึ่งครับเหรียญทองตามด้วยอินโดนีเซียเวียดนามเมียนมาและก็มาเลเซียนะครับ ก็มีคนให้ความเห็นค่อนข้างเยอะครับก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นด้วยครับว่า ผลการแข่งขันและแรงกิ้งนี้คือภาพสะท้อนที่แท้จริงของลำดับฟุตซอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณปัจจุบัน ก็ยังมีชาวเวียดนามท่านอื่นด้วยครับเขาก็มาบอกว่า ทีมฟุตซอลไทยนั้นเขาก้าวขึ้นไปสู่ระดับท็อปของทวีปเอเชียไปแล้วขอแสดงความยินดีด้วย ความเห็นถัดไปครับเป็นของชาวอินโดนีเซียก็มาบอกว่า ประเทศไทยนั้นก็ยังคงเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกๆทีมในย่านเดียวกัน ผมหวังว่าประเทศอินโดนีเซียของผมจะสามารถ เข้าไปแข่งขันในฟุตซอลเวิลด์คัพได้สักครั้งหนึ่ง ขอแสดงความนับถือทีมอาเซียนทุกๆทีม ความเห็นถัดไปก็มาบอกว่ามีแต่อินโดนีเซียเท่านั้นที่สามารถจะยันเสมอทีมชาติไทยได้ในการแข่งขันฟุตซอลชาย มีชาวบังกลาเทศด้วยครับไม่ได้อยู่ในอาเซียนแต่มาคอมเมนต์เขาก็บอกว่า มันโอเคอยู่นะชาวมาเลเซียอย่าเศร้าไปเลย ขอแสดงความเคารพจากบังกลาเทศ เขาน่าจะมาให้กำลังใจในฐานะของเป็นที่เป็นประเทศมุสลิมด้วยกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีชาวบังกลาเทศอีกคนนึงมาด้วยกันท่านผู้ชมเขาบอกว่า จงเข้มแข็งนะมาเลเซียจากบังกลาเทศ แล้วก็มีความเห็นถัดไปไม่แน่ใจว่าจากประเทศไหนนะครับเขาก็มาคอมเมนต์ตลกๆเขาบอกว่า ทีมชาติไทยอีกแล้วเหรอน่าเบื่อจังเลย ความเห็นถัดไปเป็นความเห็นของชาวอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งครับเขาก็บอกว่า ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนตอนนี้ผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ประเทศไทยก็ยังคงเป็นประเทศที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดในอาเซียนในกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล พวกคุณนั้นถือว่าสุดยอดมากจริงๆขอแสดงความนับถือเลย ความเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามอีกท่านเขาก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยอินโดนีเซียและเวียดนามพวกคุณคู่ควรกับลำดับเหล่านี้ และความเห็นถัดไปยังเป็นของชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าการแข่งขันในแมตช์นี้ทีมชาติไทยนั้นเล่นได้ดีมากๆมีการสวนกลับที่ดี มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม พวกคุณคู่ควรที่จะรับการเคารพจากประเทศเวียดนาม ท่านผู้ชมครับแล้วก็พอหอมปากหอมคอกันเนาะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆก็จริงๆสำหรับกีฬาฟุตซอลก็ต้องบอกว่าคนในอาเซียนส่วนใหญ่นะครับก็รู้รู้ดีอยู่แล้วว่าไทยคืออันดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็เข้ามาเขาเรียกว่าชื่นชมทีมชาติไทยกันนะฮะจริงๆทีมชาติไทยเราก็แข็งแกร่งมากจนขนาดว่าเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเวลาที่จะพัฒนาก็จะเอาทีมชาติไทยเป็นมาตรฐานในการพัฒนาโดยเฉพาะทีมชาติเวียดนามนะครับชนะไทยได้เมื่อไหร่นั่นแสดงว่าเขาก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งอาเซียนและพร้อมจะก้าวต่อไปในระดับเอเชียนะครับ ก็ขอให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับสามารถรักษาความเป็นหนึ่งในอาเซียนต่อไปได้แล้วก็ก้าวขึ้นไปให้ไกลกว่านี้นะฮะเราเป็นท็อปสามของเอเชียอนาคตก็อยากจะเห็นเราเข้าลึกๆในฟุตซอลโลกต่อไปด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับเหรียญทองของทีมชาติไทยด้วยเรายังเหลือโปรแกรมสำหรับฟุตบอลชายกับฟุตบอลหญิงที่เราจะเชียร์กันต่อนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายกับฟุตบอลหญิง โดยฟุตบอลหญิงจะทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศก่อนนะครับในวันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ พบกับเจ้าภาพเวียดนามครับและทีมฟุตบอลชายจะชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าสองเหรียญนี้กลับมาสู่ประเทศไทย เราจะ สร้างแรงสั่นสะเทือนในอาเซียนได้อีกครั้งสำหรับการทวงคืนเจ้าอาเซียนทุกๆอย่างกลับมาที่ประเทศเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแอดมินก็จะพยายามสรรหาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับซีเกมดีๆมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะจบมหกรรมการแข่งขันนี้ไปนะครับและขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ